นี่นี่ลำตันต้องมาตรงนี้มาตรงนี้ อ่าโยนศพไปชาชาปนกิจศพให้พี่ก้องหน่อย
พี่ผมจะคิดถึงพี่นะพี่
เออ ไปเลยเอาศพโยนลงไปเออนั่นแหละให้ไฟคอก เฮ้ยเอ้ยช่วยด้วย
เฮ้ย ไปกองไปกองได้ยินหรอวะ อีกแล้วอีกแล้ว ได้ยินได้ยินได้ยินชัดเจนชัดเจน Yo what's up man
ไอ้ทำไมเปิดช้าทำไมเปิดช้า
ผมกำลัง
มัว
ผมกำลังแต่งแต่งตัวอยู่ผมกำลังแต่งตัวอยู่ไปไปมาร์คมาลงตัวมาตัว
มัวแต่ปลอมตัวอยู่เหรอพี่ ไปไปเอาห้องนี้ก่อนเลยพี่
อ่ามามามา
ของพี่รูปอะไร
มันเป็นอ๋อนี่นี่นี่เจอละ กดได้มาไม่กดวะเฮ้ยมามึงเป็นไหมเนี่ย
แปลกๆกับพี่ต้องเอารูปพี่ต้องเอารูปพี่มาให้ผม
รูปรูปที่มันเป็นเป็นเป็นสามเหลี่ยมด้านบนอ่ะ
เอาเอา อ่ะฮะ
เอ่อวงวงกลมด้านล่างวงกลมด้านล่างแล้วก็มี
สามเหลี่ยมด้านบนอะไรวะ
ทางแยกด้านบนตรงกลางอ่ะตรงกลางอ่ะที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะตรงกลางเลยอ่ะเอาใหม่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 เผลอออกเผลอออกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ อ่ะวงกลมเลยวงกลมเลยของผมง่ายๆเลยวงกลม
เฮ้ยวงกลมเหมือนกันวงกลมเหมือนกัน
เคยได้เห็นเป็นคนชั่วเลยใช่
วงกลมเหมือนกันวงกลมเหมือนกัน
ไม่ใช่
อ๋อผิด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 วงกลมแล้วก็มีจุดตรงกลาง เออ ไปจับเอ็กคาลิเบอร์ กล้องอยู่ไหนพี่อยู่ไหน ไอ้กล้องอยู่ไหน วู้ฮู้เพื่อนๆอยู่ไหนกันวะ
พี่แดงเปล่า
อยู่ไหนอยู่ไหน
ใส่ออกซิเจนกันนี้เดี๋ยวออกซิเจนหมดเร็ว
อยู่ไหน
ไม่มีของเอ้ยไม่มี รีบหายนะคีย์การ์ด
ชั้นชั้นบนชั้นล่างชั้นบนชั้นล่าง เฮ้ยพี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง เออเฮ้ยพี่จุนทำอะไรผมอะ
ได้คีย์การ์ดสีฟ้า
มีกุญแจ มาร์คมีคีย์การ์ดสีฟ้านะ
ช่วยด้วยครับทุกคนพี่จุนจะล็อกผมครับพี่จุนจะล็อกผมครับช่วยด้วยครับ
เสียบแล้วเสียบแล้ว
กล้องพี่กล้อง มันมีอะไรให้ทำวะเนี่ย
ไอ้ไอ้สองคนนี้อีกแล้ว
เจนกันด้วยนะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
เอากู quest อะไรวะกูวิ่งกูเดินเล่นอยู่เนี่ยโน้ตทำอะไร
ถ่ายออกซิเจนถ่ายออกซิเจน
การสีแดง
ใครใครแดง
โอเค
เนี่ยผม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  เอส เอ็ม จี มีคีย์การ์ดสีแดงเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยไอ้เคเคมันล็อกไอ้มาร์คไอ้เคเคมันล็อกไอ้มาร์ค
ใช่ใช่เมื่อกี้พี่เคล็อกโกผม
ไม่ไม่กดผิด
เฮ้ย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 แปลกๆแล้ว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 
มันกดเก็บของมันกดเก็บ
ปวดขี้ปวดขี้กับเคเคครับ
เป็นมันล่า
เฮ้ยเคเคทำไรอ่ะเคเคทำไรอ่ะ เคเคมันถืออะไรอ่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลยเฉย
เดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ลิฟต์เป็นฉากเป็นฉากขึ้นลิฟต์เป็นฉาก
อ๋อ เวเวนแม่งหาหาหาจังหวะฆ่ายากมากอ่ะ ใช่ทำลายโอทูก็ทำลายโอทูก็ต้องหาจังหวะยากอะไรวะเนี่ย อ๋อเรื่องการประชุมเรื่องการประชุม
เฮ้ยประชุมว่ะ
นี่อันนี้จะเป็นการประชุม
เฮ้ย เฮ้ย
ประชุม
คิดว่าใครเป็นก็คุยกันมีเวลา
ยังไงฮะ ผมผมสงสัยพี่แรมอ่ะ
ตอนอยู่กับพี่ฟองอ่ะ
ว่าไงมาร์คว่ามาเลย
สงสัยเคเคอ่ะ
พี่จูลี่อ่ะแกล้งทำเป็นเปิดไมค์ไม่ได้ตอนทำ quest คู่กับผมในห้อง
ไม่ไม่ไม่
ผมให้เสียงเคเคอีกเสียงหนึ่งครับพี่จูนเขาจะรวบผมครับ
พี่แรมอ่ะพี่แรมมาถึงออกจากห้องช้ามากแล้วก็ไอ้ตรง quest ที่มันต้องใช้รูปสองคนอ่ะพี่แรมบอกมั่วหลายรอบเลยอ่ะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจตอนอยู่ในห้องอ่ะขอขออธิบายก่อนว่าอยู่ในห้องอ่ะคุย
งั้นงั้น
คนดูอยู่
skip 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 ก่อนเวลาจะหมดแล้ว skip ก่อน skip ก่อน
กำลังอธิบายคนดูอยู่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
มันถามเราว่า
ไม่ได้โหวตใครออกไงก็เลยกดไม่ไป
อิม impostor ทั้งหมดตายหรือยังประมาณนั้น
ยังอยู่ไอเนี่ยไอเนี่ยแน่นอน
ฟองแหละพี่ฟองแหละ
<laughs>
หรอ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 
ได้ยินได้ยินผมได้ยิน หุยหุยหุยเอาพี่ก้องพี่ก้อง
เอ้าแล้วเดินเข้ามาตายเฉย
เฮ้ยช่วยยังไงอะ
พัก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 
เอาเอาเอา
เอ้าเอ้า
เอา
ตายหมดทีนี้ตายหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นไงบ้างพี่ เฮ้ย พี่ก้องตายพี่ก้องตาย
แล้วดูท่าแบกศพดิ
ช่วยด้วยครับพี่ก้องตายครับ
ฮัลโหลมีใครอยู่แถวนี้บ้าง
เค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  อยู่วะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างพี่ก้องตายทำไงอ่ะ
ต้องโดนอะไรอ่ะ
โดนไฟช็อตตาย ดูดิ
<laughs> นี่นี่ลำตันต้องมาตรงนี้มาตรงนี้ อ่าโยนศพไปชาชาปนกิจศพให้พี่ก้องหน่อย
พี่ผมจะคิดถึงพี่นะพี่
เออ ไปเลยเอาศพโยนลงไปเออนั่นแหละให้ไฟคอก เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย ช่วย รอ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  ช่วยด้วย
คนไฟลุกคนไฟลุก
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยใครใครมี
ไอ้ไว้ เฮ้ยเฮ้ยพี่จูนอีกแล้วไอ้ไอ้มาร์คที่หมาย
มาผมผมผมจะใส่ออกซิเจน
ไม่
ฮัลโหลไอ้มา เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ผมได้คำใบ้มาเว้ยมันมันบอกว่ามีหนึ่งคนน่ะพี่แรมกับพี่จูนน่ะมีคนหนึ่งเป็นอิมเว้ย
อ่ะไม่ใช่พี่แล้วแหละมาร์ค
ผมผมไม่ได้ตั้งใจผมจะอุ้มพี่ก้องแต่มันไม่ผลักไอ้เคช่วยด้วย ฮะทำไงทำไงทำไงอุ้ย ไฟไหม้ไฟไหม้ทำไงอ่ะ
ช่วยช่วยเปิดห้องหน่อย อ่าตัว C แล้วก็จุดสองจุด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว F F F หยิบ
ใช่ จุดจุดตรงกลางแล้วก็จุด ฮะฮะ
ไฟจะไหม้แล้วทุกคน
มีลูกคนใหญ่แล้วลูกคน คนอ๋อโอเคโอเคโอเค ออกซิเจนออกซิเจน
เฮ้ยหาเร็วหาขวดหาขวดเร็วหาขวดเร็ว ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้เหรอ เฮ้ยฟองเอาขวดไปจากไหนฟองขวดจากไหน
ใครเอาศพมาเผาตรงนี้บ้าง
เขาบอกว่าให้ชาปนกิจตรงนี้เฮ้ยมาระวัง เฮ้ย
เฮ้ยพี่แรมตายพี่แรม
ช่วยด้วยระวังระวัง
ไปด้วย
เฮ้ยระวังระวังช่วยมาดินี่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 
ฟองพี่ฟองจับหน่อยพี่ฟองจับหน่อย
นี่ เฮ้ยพี่เราต้องคุยกันแล้วล่ะ เชื่อผมว่า ปวดขี้เป็นปวดขี้เป็นกับเค เฮ้ยออกซิเจนออกซิเจน ฟองฟองความจริงความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ถามหมดอ่ะ
โอ้ เออกะไว้แล้วออกจากห้องกระช้าอย่างเงี้ย
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย